ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่เอาพระ พิมพ์ ยุคปลายนะครับ อันนี้ยุคปลายสร้าง สองสี่ สองสี่หนึ่งสอง นะครับ สองสี่หนึ่งสอง สองสี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม นะครับ เป็นพระที่ปู่พยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกไว้นะครับ เป็นพระเนื้อขาวพระปูนเปลือกหอยมุกนะครับ ผสมข้าวสุกผสม กล้วยนะครับ ผสมกล้วยมากเลยครับ กล้วยเยอะนะครับ แล้วก็น้ำว่านนะครับ แล้วก็มีผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็มีช็อกเหลืองนะครับ ช็อกเหลือง มีช็อกเหลือง มี ข้าวสุก มีเกสรนะครับ มีเหล็กไหลผงไผ่ดำ มีหยกนะครับ มี พระหักแตกพระกำแพงนะครับ มวลสารแล้วดูนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูครับ พิมพ์นี้คือเป็นพิมพ์ ถ้าเป็นกรอบอย่างนี้ครับ เฉมาด้านนี้นะครับ เส้นอย่างนี้ไหลเว้าอย่างนี้ครับ คือเป็นพระยุคปลายนะครับ ยุคปลาย สร้างในยุคหลวงวิจารณ์นะครับ เป็นพระพิมพ์ที่สวยครับ เนื้อขาวหอยมุกนะครับ ผสมข้าวสุกนะครับ ผสมปูนเปลือกหอย ผสมกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์นะครับ องค์นี้พิมพ์สวยนะครับ นี่ครับ นะครับ สวยครับ ธรรมชาตินะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ คือเก่าธรรมชาตินะครับ คือ พระนี้จะมีพิมพ์เดียวกันก็มีหลายหลาย พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ก็ว่ามีลายเส้นจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะแกะกันหลายคนนะครับ แกะกันหลายคนและมวลสารก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะตอนที่ส่วนผสมก็ไม่เท่ากันนะครับ ไม่ไม่มีการตักตวงนะครับ คือหว่านลงไปโรยลงไปนะครับ แล้วคนก็ตำโขกเขาคลุกเขา แล้วก็ปั่นให้เป็น กลมนะครับ เป็นกลมๆ แล้วก็เอามากดลงแม่พิมพ์นะครับ แล้วแม่พิมพ์ก็มีพิมพ์แม่พิมพ์ก็แกะกันหลายคนนะครับ มีช่างหลวงช่างสิบหมู่หลายคนมากนะครับ แล้วแกะแกะก็ลายเส้นก็คล้ายๆกันครับ แต่ดูแล้วพอมาเทียบแล้วไม่เหมือนกันนะครับ แล้วถึงจะเป็นพระบล็อกเดียวกันก็มีความหนาความตื้นไม่เท่ากัน เพราะว่ากดใช้แรงกดไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็กด บางคนก็กดแรงพระกดแรงพระก็จะบาง บางคนกดเบากดกดกดไม่กดกดไม่ไม่ใช้น้ำหนักเยอะ พระก็จะ หนานะครับ แล้วก็ตอนตัดอีก พอ พอเอาพระยกแกะบล็อกออกมาแล้วตัดนะครับ ตัดก็บางคนก็ใช้มีดตัดตัดตอกตัดแล้วใช้ไต่ตัดแล้วก็จะมีเครื่องมือเพราะสมัยก่อนเขาไม่มีการเจาะเจาะจงนะครับ เพราะคนสมัยก่อนเขามาร่วมบุญเขาก็มีอะไรตัดอะไรก็มีเตรียมไปก็ตัดนะครับนะครับ ไม่มีไม่คือไม่ไม่ไม่คือไม่ ไม่คงที่นะครับ คือไม่ได้แบบเหมือนเป็นบล็อกของโรงงานเหมือนพวกอุตสาหกรรมนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเขาจะเป๊ะเป๊ะนะครับพระสมเด็จคลังถึงบอกดูพิมพ์ดูการตัดดูอะไรไม่ได้ ดูได้อย่างเดียวคือความเก่านะครับ ดูความเก่าอย่างเดียว ความเก่าของเนื้อพระขององค์พระเก่าให้ถึงอายุที่ตอนที่สร้างสร้างถ้าพระองค์นี้สร้างสองสี่ สองสี่หนึ่งสอง สองสี่หนึ่งหนึ่งก็ต้อง ก็ต้องอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็ต้องดูความเก่าให้หนึ่งร้อยห้าสิบปีว่าความเก่าพระที่มีส่วนผสมมี มีข้าวสุกมีปูนเปลือกหอยปูนเปลือกหอยมุกมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์นะครับแล้วใช้น้ำมันจันทร์นะครับใช้น้ำมันจันทร์ยุคนี้น้ำมันจันทร์แล้วก็น้ำมันตังอิ๋วนะครับแล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างครับมีว่านนะครับมีเกสรมีมวลสารมีภาคภาคแต่พระกำแพงเหล็กไหลผงไผ่ดำ มี ช็อกเหลืองนะครับแล้วก็มีผงพุทธคุณทั้งของ ผงศักดิ์สิทธิ์ของท่านทั้งหลายนะครับนะครับพระแล้วแล้วที่ส่วนผสมที่พูดมาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ย่อยสลายนั่นนะครับเป็นข้าวสูตรก็ย่อยสลายได้กล้วยย่อยสลายได้ทั้งนั้นครับน้ำมันจันน้ำมันตังอิ้วพวกนี้นะครับพวกนี้ครับ นะครับเพื่อทำให้พระ มีความเซ็ตตัวนะครับนะครับ แล้วพระก็ออกมาก็จะไม่เหมือนกันนะครับนะครับไม่ใช่ทุกองค์พิมพ์กดกดมาจะเหมือนกันทุกองค์ไม่ใช่นะครับตอนกดละเหมือนกันเดี๋ยวทีนี้คุณลองกดพระดูครับจะมีแฟบมีฝามีสูงมีไม่เหมือนกันนะครับนะครับคิดจากความเป็นจริงคิดให้ได้นะครับแล้วพระต้องมีพระอายุร้อยห้าสิบปีเนี่ยคือความเก่า ดูความเก่าอย่างเดียวครับพอดูความเก่าได้เสร็จนะครับแล้วก็มาดูมวลสารมวลสารมวลสารก็อย่าไปให้อะไรมากครับเพราะว่ามวลสารอย่างนี้ของเราแบบทำมวลสารใส่ใส่มวลสารกันเยอะมากครับใส่หมูใส่ใส่คือว่ามวลสารเดี๋ยวนี้เพราะว่าในตำราเขามีการบันทึกไว้นะครับตั้งแต่สมัย ตั้งแต่สมัยก่อนบันทึกออกมาตั้งแต่อาจารย์ติวายนะครับบันทึกกันมาครับแล้วหลายหลายหลวงปู่คำพวกนี้ครับเขาบันทึกกันมาเขาก็มีคนจะสร้างพระปลอมนะเขาก็ต้องเอา ตำรามาทำนะครับเขาทำตามตำรานั่นแหละครับไปดูเหอะพระลอกเลียนแบบจะมีเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเหลืองมีหมดแล้วครับของปลอมมีหมดนะครับคุณอย่าไปดูตรงนั้นครับอย่าไปดูตรงนั้นเพราะว่าตำราเขาเขียนไว้ตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ร้อยปีครับตั้งแต่ร้อยปีเขียวเขียนกันไว้ครับเขาเขียนกันไว้แล้วก็คนที่จะสร้างของปลอมมันก็จะเอาตำราเนี่ยนะมามาเป็นแบบอย่างแล้วสร้างออกมาครับแล้วคนทุกวันเนี่ยก็ซองกันอยู่นะครับซองหามวลสารครับซองหามวลสารแต่ลืมว่าคุณต้องส่องหาความเก่านะครับ อย่าไปส่องหามวลสารต้องส่องหาความเก่าเก่ายังไงอายุพระร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปีร้อยเจ็ดสิบปีต้องเก่ายังไงเปรียบเทียบเคียงให้ได้นะครับพอเทียบเคียงได้แล้วนะครับคุณถึงมาดูมวลสารมวลสารเสร็จถึงถึงมาจับพุทธคุณสุดท้ายต้องจับพุทธคุณให้ได้ครับพระแท้ต้องมีพุทธคุณนะครับ พระของท่านพุทธคุณแล้วท่านก็บอกไว้แล้วไงครับพระท่านต้องมีพุทธคุณนะครับต้องเข้าให้ถึงนะครับแล้วพระท่านสร้างเยอะมากครับเยอะมากครับเพราะท่านสร้างมาเพื่อสืบทอดศาสนาสืบทอดศาสนาทำไมถึงสืบทอดศาสนาเพราะว่าท่านต้องบรรจงสร้างพระอมรสารศักดิ์สิทธิ์เข้าไปสร้างแล้วคนเอาไปใช้ดีใช้ดีมีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีการเป็นอยู่ที่ดีนะครับเอาเอาพระท่านไปบูชาแล้วก็เอาไปบูชาต้องบูชาให้ถูกลักษณะถูกวิธีนะครับต้องไปขึ้นขันห้านะครับแล้วก็ไปสวดคาถาชินชรสวดมนต์อาราธนาศีลสวดมนต์นะครับต้องสวดมนต์อาราธนาศีลสวดมนต์ถ้าเป็นคนพุทธนะครับสวดมนต์อาราธนาศีลแล้วก็ต้องมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์นะครับและสืบทอดศาสนานะครับแล้วพอเอาไปใช้ดีทำประพฤติตามตามที่ท่านท่านท่านบอกกล่าวไว้ แล้วก็ใช้ดีแล้วใช้ดีเสร็จพอเราแก่มาเราเราก็ต้องเอาไว้สืบทอดให้ลูกเราครับเป็นมรดกให้ลูกให้เราไปลูกเราก็ไปใช้ตามตามเหมือนเราใช้ดีต่อใช้ดีมีความเจริญสวดละนาศีลสวดมนต์สวดสหาธิมชรต่อแล้วก็ลูกเราใช้ดีแล้วลูกเราต้องไปบอกลูกลูกลูกต่อต่อต่อไปครับนี่นะครับคือเป็นนัยยะคือการสืบทอดศาสนาของปู่นะครับที่ท่านได้ทำไมถึงได้สร้างพระเยอะมากนะครับที่สร้างเยอะก็เนี่ยต้องการสืบทอดศาสนาเอามีนัยยะอยู่ในองค์พระนี่นะครับนี่ครับวิธีการของท่านท่านทำแจกอย่างเดียวนะครับแจกอย่างเดียวนะครับนะครับนะครับไม่ใช่มาเอาพระ มาเอามาเป็น อันนี้คือมาทุกวันนี้ผิดกันครับ ผิดกันเลยครับเยอะๆมากครับคือผิดเพราะว่าเอาพระมาเป็นการันตีเป็นราคาค่างวดแล้วก็มองข้ามว่าพระที่เขาสร้างมาเพื่อสืบทอดศาสนานะครับแล้วก็เอา ก็คือมองข้ามเส้นเส้นผมเส้นผมบังภูเขาว่างว่าง เขาบอกว่าเส้นผมบังภูเขามองไม่ออกนะครับนะครับบางทีพระแท้ๆบอกพระไม่แท้นะครับพระไม่แท้ไม่ไม่ถูกพิมพ์ถูกอะไรนะครับนั่นคือคือคนยังเข้าไม่ถึงนะครับครับต่อไปนะครับ นี่คือให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับให้ทุกท่านได้รู้ว่าพระเขาสร้างมาเพื่ออะไรนะครับนะครับนี่ครับ นี่นี่ครับดูอันนี้ก็จะ เป็นพระพิมพ์นี้เขาเรียกเป็นพิมพ์พระนะครับนะครับทรงอกกระบอกนะครับนะครับ ถ้าทรงอกกระบอกนี่เป็นพิมพ์ชายจีวร นะครับพิมพ์ชายจีวรนะครับ นะครับ ถ้าตามเป็นอกกระบอกนะครับถ้าถ้าอกกวีถ้าอกวีชายจีวรบางถ้าอกกระบอกเขาเรียกชายจีวรหนานะครับนะครับนี่เขาเรียกว่าพิมพ์จะมีเส้นผ้าทิพย์เล็กบางๆนะครับผ้าทิพย์เห็นไหมครับพระอาสนะผ้าทิพย์บางๆเรียกพระพิมพ์พระประธานนะครับ หัวโค้งนะครับพิมพ์พระประธานนะครับนะครับเรียกได้นะครับพระองค์นี้ก็เป็นหูข้างเดียวครับนะครับหูข้างเดียวนะครับ นะครับซุ้ม เกศทะลุซุ้มนะครับนี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับ นะครับ แล้วก็นี่ครับ ที่ตาม ตำราที่บันทึกไว้ครับนี่ครับ นี่ครับคือคือแล้วจากธรรมชาติคือเก่าธรรมชาตินะครับแล้วก็จะเป็นนี่ครับนี่แคลไซต์งอกขึ้นมาครับเห็นครับงอกจากข้างล่างต้องงอกจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับนี่เม็ดเหลืองช็อกเหลืองนะครับนี่เศษพระหักแตกพระกำแพงเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับเราก็ดูรวมๆกันไปครับดูความเก่าครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับนะครับแล้วทีนี้เราจะไปดูไปดูด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวเราดูเต็มองค์ก่อนนะครับนี่ครับไอ้พวกรอยตัดรอยเติมไม่ต้องไปดูนะครับเพราะคนตัดไม่ใช่คนคนเดียว ลองขณะคุณตัดคุณถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองปั๊มผ้าก็ได้ครับแล้วคุณมานั่งตัดเองนะครับคุณจะรู้ว่าคุณตัดไม่เท่าอยู่แล้วครับบางทีคุณก็ตัดขอบชิดขอบกลางคุณตัดไม่เท่าอยู่แล้วครับนี่ครับดูความพุนของพระนะครับ นี่ครับเขาจะพุนอย่างนี้ครับธรรมชาติความเหี่ยวความหดเพราะพระเขามีมวลสารที่ย่อยสลายได้ทางนั้นเลยครับนี่คือธรรมชาตินะครับแต่ต้องดูนะครับพระลอกเลียนแบบเดี๋ยวนี้เขาเอาใช้น้ำยากดพวกกรดกัดนะครับให้กรดเป็นอย่างนี้นะครับต้องเราต้องต้องดูเลยนะครับแต่ดูง่ายครับถ้าของแท้ครับเขาเป็นพุนลงเป็นพุนเนี่ยแต่ในในในรูพุนก็จะมีคราบแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับลองดูครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับแล้วพอเราจะขยายเต็มองค์แล้วก็มาดูประมาณนี้ครับเห็นไหมครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับเดี๋ยวครับดูครับเหลืองๆครับเห็นไหมครับนี่ไหมครับนี่แคลไซต์แท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับคุณดูเหอะแคลไซต์แท้นะครับเนี่ยพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแคลไซต์จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะงอกพระเขามีตอนนี้เขาซุ้มเผาซุ้มเผาซุ้มเนี่ยซุ้มระฆังเนี่ยซุ้ม หวายผ่าซีกเนี่ยครับเขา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 ยุบตัวไปเขายุบหด หดเหี่ยวแล้วก็มีแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับนี่ครับแคลไซต์นี่แคลไซต์ครับดูง่ายครับอันนี้เรายังไม่ขยายถึง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับเราดูด้วยตาเปล่านี่ครับแคลไซต์งอกขึ้นมาครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ช็อกเหลืองนะครับช็อกเหลืองช็อกพุทธคุณของผงพุทธคุณท่านครับองค์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับนี่ครับนี่อันนี้คือเหล็กไหลอันนี้เรื่องอันนี้ก็คือไอ้พระหังแตกพระกำแพงพระสุมก่อนะครับนะครับพวกดำๆพวกนี้พวกนี้คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่เขียวๆนี่ถ้าไม่ใช่พวกเขียวๆนี่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่พวกหยกพวกพวกแร่รัตนะนะครับพวกรัตนะก็เป็นพวกคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าของท่านนะครับเราต้องขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ก่อนนะครับเราก็จะเห็นนะครับพวกนี้ครับพวกเม็ดเล็กๆพวกนี้คืออ่าพวกว่านร้อยแปดนะครับแล้วก็พวกไอ้พวกเกสรเกสรเกสรดอกบัวทั้งห้านะครับนะครับต้องดูนะครับเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดพวกนี้ครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เนี่ยพุนๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพุนๆเนี่ยถ้าของลอกเลียนแบบมันจะเป็นรูเลยครับเนี่ยของแท้ก็จะมีงอกขึ้นมาครับเห็นไหมครับเขางอกขึ้นมาครับเขางอกขึ้นมาครับเนี่ยแคลไซต์เขาจะงอกขึ้นมาปิดรูนะครับเนี่ยเนี่ยเขาจะงอกขึ้นมาครับคุณดูครับเขาจะงอกขึ้นมาปิดรูนะครับเนี่ยนี่ครับนี่เราถ้าเราลงขยายด้วยกล้องพันหกเล็กเราจะเห็นว่าในรูนี้มีแคลไซต์งอกขึ้นมาหมดเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับงอกขึ้นมาหมดเลยครับเห็นไหมครับถ้าของลอกแบบจะเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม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 เป็นหลุมเลยครับมันเพราะว่ามันเป็นใช้น้ำยากัดนะครับกัดกัดใช้พวกกรดกัดพวกพวกเนี้ยกดให้มัน คือให้มันดูคล้ายๆของแท้นะครับนะครับดูครับ นี่ครับ นะครับเป็นธรรมชาติต้องอย่างนี้นะครับนี่คือธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ ครับนี่เราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ ร้อย เอ็กซ์ ให้ดูว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือช็อกเหลืองนะครับนี่ช็อกเหลืองของท่านนะครับช็อกเหลืองที่ว่าท่านเอาเป็นได้ เป็นผงพุทธคุณที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับนี่ครับที่ได้เอาลงมาแล้วก็เอามาลงผสมในในมวลสารของพระนะครับ นี่ครับได้ดูชัดๆนะครับ เพราะพระยุคพระพิมพ์เนี้ย พระพิมพ์เนี้ยที่จัดออกมาเนี่ยห้าสิบองค์หกสิบองค์เนี่ย มวลสารชัดเจนนะครับดูครับดูครับ นะครับดูครับเห็นครับชัดเจนไหมครับเนี่ยสวยชัดเจนนะครับแล้วก็มีแคลไซต์งอกขึ้นมาใหม่นะครับเห็นไหมครับแคลไซต์เม็ดเล็กๆนี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวใช้ใช้ไฟช่วยนะครับ นะครับกล้องตัวนี้ใช้ไฟช่วยครับนี่ครับ เราจะรู้ว่าแคลไซต์ขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับเนี่ยแคลไซต์งอกขึ้นมาใหม่ครับนี่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆนี่ครับแคลไซต์งอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆพวกนี้ครับอันนี้คือเม็ดช็อกนะครับ นี่แคลไซต์ขึ้นเก่าขึ้นใหม่นะครับ เราต้องดูหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับแคลไซต์ขึ้นใหม่เราจะรู้นะครับที่ใสๆนะครับใสๆเงาๆพวกนี้ก็คือแคลไซต์ขึ้นมาใหม่แล้วก็ขึ้นเก่านะครับคือแคลไซต์นี่ก็ขึ้นตลอดนะครับนะครับ นะครับเราจะแยกแยะให้ออกนะครับ นะครับพอ เอฟ ซี จะได้ดูเป็นนะครับ นะครับพระนี้ผมแยกเอามาให้ เอฟ ซี ผมนะครับมีพุทธคุณมีท่านมีส่วนร่วมในการสร้างพิพิธภัณฑ์นะท่านก็ได้ไปนะครับได้ไปนะครับ นะครับ นี่ครับดูครับดูสวยๆเลยครับ ดูครับนี่คือแคลไซต์เก่าครับนี่ครับแคลไซต์เก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีฟันธงเลยครับของลอกเลียนแบบทำไม่ได้นะครับเห็นไหมครับนี่แคลไซต์เก่านะครับนี่ครับเพราะพระเขาเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้เขางอกขึ้นมานะครับงอกขึ้นมาเขาเป็นสีอย่างนี้ครับงอกขึ้นมานี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับนี่แคลไซต์ดูไว้นะครับอันนี้แคลไซต์ใหม่นะครับแคลไซต์ใหม่งอกมาทับอีกอันนี้ก็แคลไซต์ใหม่นะครับนี่ครับนี่ครับเขาจะขึ้นเงานะครับ มันจะเหลือบนะครับดูครับนี่ครับนี่ครับจะมีรอยเหลือบๆข้างๆตรงนี้แคลไซต์ใหม่อันนี้แคลไซต์เก่านะครับดูไว้นะครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ฟันธงเจอที่ไหนคว้าเลยครับถ้ามีแคลไซต์แบบนี้นะครับอยู่ในองค์พระนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับกล้องเราจับได้หมดนะครับคือพกทำขึ้นมาแต่งมาใหม่เป็นแคลไซต์ปลอมอะไรทำได้หมดนะครับเดี๋ยวนี้แบบนี้คนเขายังคิดไม่ออกว่าแคลไซต์เก่าเป็นยังไงครับยังคิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวต่อไปนี่คงผมลงคลิปแบบนี้คงจะ คงจะรู้แล้วครับคงจะต่อไปก็จะมีเม็ดเทาๆขึ้นมานะครับ <laughs> นี่ครับนี่แล้วพระมีสูงมีต่ำไหมครับไหมครับมีหดมีหดมีเหี่ยวมีย่นมิด นี่ครับธรรมชาตินะครับไอ้พวกสุมม้วนสุมม้วนไม่ต้องดูนะครับนะครับไม่ต้องไปดูนะครับบางองค์ก็ม้วนบางองค์ก็ไม่ม้วนนะครับอยู่ที่การกดแม่พิมพ์นะครับกดแรงกดไม่แรงนะครับคือจะธรรมชาติเนี่ยครับมีม้วนมีมีม้วนกับไม่ม้วนนะครับบางองค์ก็ม้วนม้วนสวยเพราะพระบางองค์ก็พิมพ์ตื้นนะครับอย่างเงี้ยม้วนนะครับม้วนนะครับเนี่ยครับคือทั้งองค์ไหนที่ที่เขากดลงไปนะครับอยู่ที่ความน้ำหนักของกดแล้วก็มีบล็อกไหนที่เขาลึกนะครับลึกแล้วเขาจะมีม้วนได้นะครับนี่ครับนี่เราดูความเก่าอย่างนี้ดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับความเก่านะครับนี่คือความเก่าทำเนี่ยความเก่านี่ครับ ความเก่าของพระสมเด็จคลังเราดูความเก่าอย่างเดียวครับ พอดูความเก่าแล้วดูมวลสารนะครับนี่ครับ นี่ครับเสร็จเศษพระหักแตกพระกำแพงหรือเปล่าครับดูครับดูให้ดีครับนะครับ โอเคนี่เศษพระหักแตกพระกำแพงดูง่ายครับเห็นไหมครับ นี่ครับเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับเพราะว่าเขาเนื้อจะเขาจะยุ่ยนะครับเพราะพระที่มีอายุมากกว่าเจ็ดแปดร้อยปีเขาจะยุ่ยนะครับนี่ครับนี่คือเศษพระแตกพระกำแพงนะครับ ดูครับผมจะใช้ ไฟ ของกล้องส่องอีกทีนะครับเห็นครับเห็นไหมครับเห็นเงาเงาไหมครับนี่ครับอันนี้คือแคลไซต์ใหม่นะครับแคลไซต์ใหม่แคลไซต์เก่ามันจะรวมกันอยู่ครับเห็นไหมครับคือเนื้อข้างในเนี่ยคือเป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอนี่เป็นมีแร่ดอกมะขามด้วยนะครับมีเนื้อว่านแร่ดอกมะขามด้วยนะครับนะครับผสมอยู่นะครับนะครับถึงทำให้พระเนื้อแดงขนาดนี้ครับเพราะว่าพระซุ้มกอจะมีแร่ดอกมะขามนะครับดูนี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับดูเขาจะนวลสวยเหมือนเม็ดเหมือนนุ่นนะครับเหมือนนุ่นเหมือนปุยฝ้ายเหมือนพวก ขี้เมฆนะครับดูครับดูครับสวยนะครับดูแคลไซต์นะครับนะขึ้นหมายขึ้นขึ้นหมายขึ้นเกาะขึ้นขึ้นขึ้นเกาะนะครับต่อไปอนาคตข้างหน้าเขาเกาะไปเรื่อยๆเขาจะเขาปิดเขาก็จะปิดตรงแร่เหล็กไหลผมไอ ไอเศษเศษพระหักแตกพระกำแพงพระซุ้มกอนะครับแดงๆนี่ครับอนาคตข้างหน้าครับนี่ครับ นี่คือวิธีดูนะครับ นี่ครับดูไหมครับนี่คือนี่ครับอยู่ในหลุมนะครับในหลุมนะครับดูในงอกนะครับนี่เรางอกในงอก คือกำลังงอกขึ้นมาครับนะครับ นี่ครับคือธรรมชาติครับนี่คือธรรมชาตินะครับ เราก็จะให้ดูให้ชัดๆนะครับดูนี่คือเป็นพระของปู่พยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกของท่าน ดูความเก่าดูดูมวลสารดูอะไรให้เข้ากันให้ให้อายุได้อายุนะครับให้ดูได้อายุนะครับ ดูหัวไหล่จะยุบไปหน่อยนึงครับเนี่ยยุบยุบไปด้านหนึ่งครับเนี่ยยุบไปด้านหนึ่งครับยุบด้านหนึ่งก็คือเป็นยุคปลายยุคปลายครับสร้างสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ นะครับเป็นที่เซียนเขานิยมกันนะครับนี่คือเซียนเซียนเขานิยมที่เขาบอกเลยองค์เป็นหลายๆล้านครับเนี่ยเนี่ยเซียนเขานิยมมากเลยครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็นิยมมากเลยนะครับนี่ครับอันนี้ผมให้ เอฟ ซี ไปนะครับ เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างเนี่ยก็คือลงคลิปให้เขาไว้ดูนะครับ นะครับเป็นของที่หาดูยากครับแล้วก็เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับดูครับเศษเล็กเศษน้อยเหล็กไหลผงไผ่ดำนี่ครับเนี่ยลูกนี้เหล็กไหลผงไผ่ดำนี่เศษผ้าหักแตกพระกำแพงนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่แร่โรเดียมนะครับแร่โรเดียมเหล็กไหลเงินยวงนะครับนะครับ นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ครับดูครับ เยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวผมจะดูด้านหลังนะครับทีนี้ ด้านหลังองค์พระนะครับ เนี่ยด้านหลังองค์พระ นี่ครับดูเนื้อพระครับเนื้อข้าวสุกผสมกล้วยเปลือก เนื้อข้าวสุกผสมกล้วยนะครับกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำว้าแล้วก็ผอมกุแล้วก็ ปูนเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยเปลือกหอยมุก นะครับดูครับนี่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 ครับดูครับนี่นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับเงาเงาครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่แคลไซต์ครับเห็นไหมครับแคลไซต์ครับเขางอกขึ้นมาครับนี่เขางอกขึ้นมารู้ไว้ครับที่เขาที่เราเราดูทำไมเป็นเป็นเป็นหลุมหลุมเป็นหลุมหลุมเนี่ยครับคือหลุมที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็จะมีแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่แคลไซต์งอกขึ้นมาครับนี่ครับปิดหลุมแล้วครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับ นี่แคลไซต์งอกขึ้นมานะครับ นี่ดูนี่ครับหลุมนี้ครับนี่หลุมนี้ครับนี่นี่อันนี้ก็งอกขึ้นมาแล้วครับนี่นะครับคุณดูเถอะครับเนี่ยงอกขึ้นมาครับนี่แคลไซต์นี่งอกขึ้นมาเนี่ยงอกขึ้นมาเรื่อยๆครับงอกขึ้นมาอันนี้งอกงอกอันนี้เสมอแล้วอันนี้ยังไม่เสมอครับงอกขึ้นมานะครับอันนี้ดูขอบหลุมนะครับ เนี่ยขอบหลุมไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยขอบหลุมนะครับนี่ขอบหลุม ขอบหลุมขอบหลุมขอบหลุมนะครับนี่อันนี้งอกงอกขึ้นมาเสมอแล้วอันนี้กำลังงอกขึ้นมานะครับนี่คือเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังต้องงอกนะครับงอกขึ้นมานะครับถ้าของแบบมันงอกไม่ได้เพราะอายุไม่ถึงมันงอกไม่ทันนะครับ <laughs> งอกไม่ทันเพราะอายุสร้างกันไม่ไม่ถึงร้อยปีมันงอกไม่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 งอกงอกไม่งอกไม่ขึ้นนะว่างอกไม่ขึ้นตามภาษาเรานะงอกไม่ขึ้น นะครับนี่เหล็กไหลผงไพดำ นี่งอกขึ้นมาแล้วครับนี่งอกนี่อันนี้นี่นี่เลยเลยผิวพระนี่ผิวพระนี่เลยขึ้นมาแล้วครับงอกเลยขึ้นมาอันนี้งอกขึ้นมาเลย นี่เลยผิวพระแล้วแล้วจะเปลี่ยนสี นะครับนี่คือธรรมชาตินะครับ เนี่ย ธรรมชาติเนี่ยมันงอกขึ้นมาหมดแล้วครับแต่เราดูตาเปล่าเมื่อกี้เราไม่ได้เอาลงกล้องก็ก็เพราะมันใสไงครับแคลไซต์มันใสก็เป็นหลุมๆนะครับนี่อันนี้งอกขึ้นมาแล้วครับอันนี้เลยเลยจากผิวพระขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่คือเนี่ยทั้งหมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยเป็นหลุมๆเนี่ย เนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ยอันนี้ดูหลุมหลุมใหญ่นี่หลุมใหญ่ครับนี่หลุมใหญ่เลยหลุมกาบาทเลยเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยงอกขึ้นมาครับเนี่ยครับ งอกขึ้นมาเรื่อยๆครับเขาจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆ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 นะครับ เนี่ยจากธรรมชาติดูจากหลักธรรมชาตินะครับ จากหลักธรรมชาติคือของลอกแบบมันทำไม่ได้ นะครับเพราะมันเอาเคมีไปทาเป็นไปหยอดเป็นหยอดมันไม่เสียเวลามันหยอดไม่ได้แล้วครับ นะครับมันนั่งหยอดนะครับแล้วมันแล้วแคลไซต์ของแท้มันจะเป็นเป็นมันจะเป็นเป็นตอครับเป็นตอเป็นงอกไหมครับข้างในครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเม็ดเม็ด เดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับดูด้านในครับ จะมีจะมีงอกขึ้นมาครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะอยู่ข้างใน นะครับงอกงอกขึ้นมานะครับ นะครับเขาจะอยู่ด้านในในรูนะครับนะครับเห็นไหมครับเนี่ยงอกเป็นฝอยๆขึ้นมาครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์แท้งอกขึ้นมาธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาปิดไปแล้วครับขาวๆนี่เขาปิดไปแล้วนี่ครับ ตรงนี้เขาก็ปิดแล้วนะครับนี่เนี่ยเขาปิดแล้วอันนี้ก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆขึ้นมาจนปิดปิดหมดหลุมนะครับ นี่ก็ปิดแล้วนะครับปิดแล้วปิดแล้ว นะครับธรรมชาตินะครับ นี่ครับแคลไซต์ที่อันนี้คือคือดูง่ายครับนี่ครับอย่างนี้ฟันธงนะครับมีเท่าไหร่รีบเอาเลยครับอย่างนี้ครับนี่คือนี่คืองอกแล้วครับคือแคลไซต์เขางอกปิดเลยครับนี่ครับนี่ครับนี่คือธรรมชาตินะครับนี่คือแคลไซต์ปิดครับนี่ก็คืออายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับพระถ้าอายุมากหนึ่งร้อยห้าสิบปีจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับนี่สีอย่างนี้เลยแคลไซต์ที่ฟันธงนะครับนี่ครับฟันธงได้เลยครับนี่ครับฟันธงได้เลยครับแคลไซต์อย่างนี้ครับนะครับเนี่ยแคลไซต์ครับเนี่ยตรงนี้เขามีรอยลานรอยร้าวนะครับนี่ครับเนี่ยแคลไซต์เขางอกขึ้นมาครับเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยครับเนี่ยพระสมเด็จคลังเนี่ยมีหลายเนื้อหลายแบบนะครับไม่เหมือนกันนะครับนะครับแล้วพวกปูนเปลือกหอยก็มีหลายแบบนะครับไม่ไม่เหมือนกันนะครับอย่าไปวัดค่ากับอะไรพวกปูนเปลือกหอยนะครับดูความเก่าอย่างเดียวนะครับอย่าเล่นพระให้ความเก่าเก่าแบบธรรมชาติเก่าถึงอายุตามอายุนะครับแล้วก็ดูมวลสารแล้วก็มีพุทธคุณต้องมีพุทธคุณเป็นหลักนะครับนะครับมวลสารเยอะครับดูครับดูง่ายครับพระเนี่ยสวยนะครับสมหวังได้พระนี่ไปสวยมากเลยครับสวยๆครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ